วันนี้เสนอตอน实习ฝึกงาน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสีสันภาษาจีนซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่า实习แปลว่าฝึกงานครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเสนอคำว่า实习ค่ะ实习เป็นคำกริยาแปลว่าฝึกงานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีวลีอะไรบ้าง实习生แปลว่านักศึกษาฝึกงาน实习的过程แปลว่าขั้นตอนในการฝึกงาน实习的经验แปลว่าประสบการณ์ในการฝึกงานค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้คำศัพท์ในสถานการณ์จำลองกันนะครับ
毕业之前，你在哪儿实习？我在一家银行的业务部实习过3个月。那你觉得怎么样？我觉得自己学到了应该怎么接待客户。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในประโยคอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
เดี๋ยวเรามาดูประโยคกันนะคะ หากเราจะพูดว่านักศึกษาทุกคนต้องผ่านการฝึกงานถึงจะจบการศึกษา เราจะพูดว่า每个学生必须经过实习才能毕业ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ每个学生必须经过实习才能毕业หากเราจะพูดว่าฉันฝึกงานที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นเวลา3เดือน เราจะพูดว่า我在移民局实习了3个月ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ我在移民局实习了3个月
ช่วงสุดท้ายของรายการเรามีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากกันครับ
不是你的公司在哪里，有时候你的心在哪里，你的眼光在哪里更为重要。ไม่ใช่บริษัทเธอตั้งอยู่ที่ไหน แต่บางครั้งใจเธออยู่ที่ไหน และที่สำคัญที่สุด วิสัยทัศน์ของเธออยู่ที่ไหน
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดดีๆในวันนี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมไปชมสถานการณ์จำลองกันอีกรอบเป็นการทบทวนตัวเองกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
毕业之前，你在哪儿实习？我在一家银行的业务部实习过3个月。那你觉得怎么样？我觉得自己学到了应该怎么接待客户。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆไม่สำคัญเท่าฉัน มีเธอ